คอคอดกระ ภูเขาหญ้า กาอยู่หวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระนอง ขอต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุช เทียนทอง และคณะ ในการตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 สู่แหล่งเรียนรู้ที่ล้อมรอบด้วยฟ้าและน้ำทะเลอันสวยงาม กศน.ตำบลเกาะพะยาม ด้วยความยินดียิ่ง
กศน.ตำบลเกาะพะยาม เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของประชาชนในชุมชน ของกศน.อำเภอเมืองระนอง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของ นางนัยนา จำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง และนางสาววาสนา พรหมบางยวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง โดยมีนางสาวสุวรรณา บริเพชร เป็นครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลเกาะพะยาม ตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะที่มีน้ำล้อมรอบ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และมีทัศนียภาพอันสวยงามของจังหวัดระนอง เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ในนามของมัลดีฟส์เมืองไทย มีหาดทรายสวยงามน้ำทะเลใส พร้อมทั้งรอยยิ้มอันละไมของพี่น้องชาวเกาะพะยาม ซึ่งเกาะพะยามห่างจากตัวเมืองระนอง 33 กิโลเมตร เดินทางโดยเรือรับจ้างหรือเรือสปีดโบ๊ท ใช้เวลา 40 นาทีโดยประมาณ มีการขับเคลื่อนภารกิจในการสร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนในชุมชน ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ได้แก่ กลุ่มมอแกน กลุ่มชาวเล กลุ่มพม่า กลุ่มชาวต่างชาติ และผู้ขาดพลาดโอด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของการจัดการศึกษาของชุมชน ทั้งการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ สมกับเป็นกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ซึ่งมีองค์ประกอบทั้ง 5 ด้านอย่างครบถ้วน กศน.ตำบลเกาะพะยาม เป็นสถานที่จัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามภารกิจของกศน.ตำบล ตามนโยบายของสำนักงานกศน.เป็นประจำทุกปี โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ศึกษาข้อมูลจากบริบทของพื้นที่ สภาพปัญหาความต้องการของประชาชน และนำมาจัดทำโครงการต่างๆ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ครบถ้วน เป็นปัจจุบันและครบทุกกิจกรรม ซึ่งกศน.ตำบลเกาะพยามจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีรายละเอียดข้างต้น กศน.ตำบลเกาะพยาม จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนั้น กศน.ตำบลเกาะพยาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่ชุมชน และการเข้าไปสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชน ทั้งนี้ได้จัดการเรียนการสอนให้กับกลุ่มต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบเกาะพะยาม นั้นมีความยากลำบาก ทั้งในเรื่องของการเดินทางไปพบกลุ่ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการทุ่มเท การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครู เพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสดังกล่าว บริบททางกายภาพของกศน.ตำบลที่ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ เนื่องจากเกาะพะยามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีหาดทรายสวยงาม มีทิวทัศน์และธรรมชาติอันงดงาม จึงมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนเกาะพะยามอย่างมากมาย การจัดสภาพแวดล้อมภายในของกศน.ตำบลเกาะพะยาม จึงเป็นสถานที่ที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตลอดเวลา มีกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ ครูกศน.ตำบลเกาะพะยาม มีความคิดสร้างสรรค์ มีความรู้ ความสามารถ ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การทำผ้ามัดย้อม การผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และมีการจัดกิจกรรมที่สามารถตอบโจทย์บริบทของพื้นที่ ซึ่งเป็นเกาะ โดยหลักสูตรที่จัดได้แก่ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นำนักศึกษาจัดทำอุปกรณ์การปลูกปะการังเทียม มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง สืบเนื่องจากเกาะพะยามไม่มีไฟฟ้าใช้ ครูกศน.ตำบลจึงได้คิดค้นโครงการของนักศึกษาที่จะต่อยอด เพื่อสร้างเป็นนวัตกรรมโดยใช้ชื่อโครงการว่า โซลาร์เซลล์ต้นแบบเกษตรครบวงจร เพื่อใช้ในงานเกษตร ซึ่งโครงการนี้ได้ส่งเข้าประกวด จนได้รับรางวัลระดับประเทศ และมีการขยายผลถึงสังคมและชุมชนชาวเล ที่นำพลังงานโซลาร์เซลล์ไปใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี พวกเราชาวกศน.ระนอง จะมุ่งมั่นตั้งใจขับเคลื่อนภารกิจของกศน.ตำบลเกาะพะยาม อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่พี่น้องประชาชน ตามบริบทของพื้นที่ให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เป็นพลเมืองดี รู้เท่าทันและปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและสังคมที่เปลี่ยนไปได้อย่างเหมาะสม สมดังเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาของพวกเราที่ว่า การศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม